แค่นั้นแหละ
หมูเห็นจอพี่ป่ะตอนเนี้ย
เห็นดิเห็นเต็มจอเลยอะ
มาดิไอสัตว์ ไม่ได้ลงคลิป3 วันกูโดนแบนนะครับคนดู กูโดนแบนไปนะครับ
เออวันนี้พี่เพิ่งปลดนี่หว่าใช่ไหม
เพิ่งปลด เปิดไข่300 ฟอง EP สุดท้ายจริงๆสำหรับไข่แดงนะครับ EP สุดท้าย เดี๋ยวกูจำของไว้ก่อนมีเท่าไหร่บ้าง แคปไว้ก่อนของมีเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวมาคำนวณนะครับว่าขาดทุนเท่าไหร่300 ฟอง
ไป ถังม้าผมว่าเชื่อผมดิ
ไปเลยกูชื่อให้ในก็เต็มหน่อยดิ
มาแน่แม่บอก แต่พอได้เปิดแล้วแม่งเหมือนเป็น ยาเสพติดชนิดหนึ่งเลยอะ
เออ
แม่งแบบอยากเปิดนะพี่เราอยากลุ้นอะเราชอบไงเสี่ยงดวงอะ
บอลมาบอลมาก็ได้บอลมาก็ได้คืนทุนหน่อยลูกเดียวแล้วกูเปิดเล่นยาวๆเลย
ห่วงยงห่วงยางคิดว่ามันจะแพงนะมันไม่แพงนะ ไม่ดี
อย่า300 ฟองสุดท้ายกู
เชื่อขึ้นหน่อย
เฮ้ยไม่ขึ้นเลยเว้ย20 ฟองแรกไม่มีที่อะไรขึ้นเลย
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ไปเซิร์ฟนี้ไม่รุ่งว่ะ เดี๋ยวคลิปจบไวดึงเวลาหน่อยนะคนดู
แบบซับมาที20 บาท20 ใบ20 ใบทุกฟองเอานะ ใบละบาท
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นแย่งเปิดชื่อแม่งขึ้น กูรอของใหญ่เลยเว้ยแต่กูของใหญ่มาเลยคนดู
ขอของเล็กๆที่สีฟ้า
โอ้โห
ๆลูกเล็กๆอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่วันนี้ใครได้อ่ะ
เฮ้ยอมยิ้มมาแล้วครับ
สวย วันนี้ใครได้อ่ะพี่
200-300 บาท ได้เลย
กิวอ่ะ วอลแคนอ่ะ
คิวเดิมแหละเบบี้เบิร์น
เบบี้วัดอัพเหมือนเดิม
เออ
ตึงนะ
ตึงตึงตึง อมยิ้มมาแล้วครับ40 ใบแรก เอ้ากูกด
ผมไม่มีเลยนะของแคทอ่ะ
เปิดผีเฉย
มา ขึ้นชื่อของแคทหน่อยดิ มาก
ถังถึงนี่แม่งไม่มีคนได้มานานแล้วนะไอ้เหี้ย ลูกบอลเมื่อวานมีคนได้อยู่ใช่ไหม
แล้วมันผมไม่เคยเห็นใครตีแตกเลยนะถังอะ
เมื่อวานมีใครได้อยู่ใช่ไหมลูกบอลอ่ะ
มันอยู่ แต่บอลก็น้อยนะพี่บอลกระถังอะ แต่วันแรกออกเยอะ
ไอ้พวกขายแรกๆหลักพันเนี่ยเสียใจเลยพันสองพันเนี่ย
ใช่
แม่งขาย 1,500
วันแรกไงวันแรก 1,700อ่ะผมน่าช้อนจัด
เออ ใครจะไปรู้แม่งจะขึ้นนะ
ใช่ถังอะวันแรก1,700นะไอพีอะ
เออ
แต่ถุงวันแรกแพงจัดถุงไอเนี้ยหลังโจรอะ ถุงโจรวันแรกเท่าไหร่3,000เนาะ
3,000 กว่า ชื่อไม่ขึ้นเลยจริงๆว่ะ
มาวันนี้เหลือ 1,800เอาหน่อย
ไม่ได้ละไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ละ ถังหมวกฟางลูกบอลสามอย่างเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มาจริงอ่ะ ไม่มาอะไรเลย เออแบบบวก15ใบโอเค
ไข่นี้15ใบสองรอบ
โอ้โห แต่สมมุติถ้ามันจะได้ของดีแม่งได้ติดเลยอ่ะพี่
เออ
ได้ลูกเว้นลูกเลยอะ แล้วหลังใส่บ้านมา10อันติดติดอ่ะจบจบ เพียง
เฮียลูกบอลมีอยู่จริงปะวะไม่เคยเปิดได้เลยเฮีย เนี่ยลูกบอลถัง
มีอยู่จริง
อะไรก็ได้เนี่ยเฮียมาเหอะอะไรก็ได้มาให้กูก่อนเถอะ ถัง ไอ้ต้นวะเสียงเหมือนไอ้ต้นเลย
มีเออ ฮะ
เปล่าเปล่ามีคนมาตะโกนเรียกหน้าบ้าน
ไป ไป
จะ100 ใบละ1,600กูจะไปละ
อมยิ้มก็300แล้วมั้ง
อืม
ไป
ไข่นี้แม่งเสียอย่างแม่งไม่มีเงินไง ถ้าไข่มีเงินนะเราเปิดได้เรื่อยๆอะแม่งเอาเอ็มมาขายได้
ใช่พี่
แต่ skill ตีบวก8เหมือนแม่งง่ายขึ้นนะคนติดกันทั้งวี่ทั้งวันเลยทั้งวันจริงๆดู
แต่ผมตีไม่เคยติดเลย
บวก9ยาก เมื่อกี้พี่เพิ่งลงคลิปไปน้องพี่ใน Discord เนี่ยแม่งตีไป640ใบติดบวก10เมื่อวานเกือบงีดแล้ว
ติดปะ
ติดลงทุนไปเกือบ50,000อ่ะ
แต่ได้บวก10มากี่กิว
เกือบ ได้ skill เดียวเกือบไม่ติดด้วยแม่งมาเกือบยังไม่ถึง100ใบเลยเหลือไม่กี่ใบสุดท้ายแล้วมันมา
กิวเดียว
งีดแล้วตอนแรกดีแล้วแม่งติดให้ เฮ้ยชื่อกูขึ้นแค่ใบบวกจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ใบบวกปังปัง
ใบบวกมากี่ใบแล้วก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย40
เฮ้ยไม่ขึ้นจริงเหรอ
เออไม่มีเหี้ยอะไรขึ้นเลย สลิงมันอันละกี่บาทวะหมู
ใหญ่น่าจะสองสามหมื่นมั้งพี่ใหญ่อะ20,000ฝ่า30,000อะ
ต้องดูดให้แม่งอีก
ใหญ่มีราคาเล็กเล็ก6,000เนาะ7,000ไม่แน่ใจ พี่มีเยอะดิ
ขายไปหมดแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยจะครึ่งทางแล้ว GM ยากเกินเปล่า กูไปเมืองจีนละ
ยากแท้นอ
ไปเมืองจีนบ้างละ มาหาพี่ชายกูกัน มาหาพี่แก๊สกัน แย่พี่ชายกูยืนแอคว่ะพี่ชายกูยืนแอคว่ะ ซัมเมอร์ เอาผีแดงมาทับโคนไอสัตว์เอาจัด กูมายืนข้างมึงแล้วพี่ชาย
ปังปัง
ชื่อพี่ขึ้นไป2รอบเองนะเนี่ยหมู100กว่าฟอง
เออใช่แล้วขึ้นแบบใบบวกด้วยขึ้นส้นตีนด้วย
เฮ้ยกันแตกมาว่ะ5 ใบ
นี่ไงแกสามห้าเขายังชั่ว250
5 ใบ ขึ้นชื่อ3รอบแล้วครับต่อไปต้องของแพงแล้ว GM ขอร้องค่ะ กูโดนแบนไป3วัน ไม่ได้อัดคลิปเลยเนี่ยช่วยหน่อยเฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มาอยู่แล้วกลัวอะไร แต่มันไม่ค่อยมีคนเปิดไข่แล้วพี่เดี๋ยวนี้นะ มีแต่คนที่แบบมีไข่อะแล้วก็มาเปิด
ขายไม่ออกไง
เพราะว่ามันไม่มีใครเปิดเลย
พวกที่ได้ไข่กายหงิดมาคนละ1,000 ฟอง 1,500 ฟองแม่งเอามาขายได้เงินเป็นหมื่นสองหมื่นฟรี
มันมีคนได้1,000 ฟองด้วยไหมหรอ
ๆมี1,500ก็มี
จริงเหรอ
เออ แม่งเอามาขายพี่อยู่ไอ้เหี้ยขายกดเกินขาย16ไม่ลดด้วย
ไอเวน
15ก็พอแล้วได้ฟรีอ่ะไอ้เหี้ย แบ่งปันกันหน่อย ไอ้เหี้ยนี่เปิดแย่งไอ้สัตว์เอ้ยกูย้าย
ไอ้เชี่ยบัตรตัดแพงจังวะ
หมดไปครึ่งทางแล้วนะครับคนดู150 ฟองไปละ
ไม่มีอะไรดีขึ้น
ชื่อขึ้นไป3 รอบ เริ่มตึงละไอ้เหี้ยกันแตก บัตรอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฮาเลมอ่ะไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่ชอบฮาเลมเหมือนกันเอ้ยกันแตก แตกนะ
จุดบุหรี่ละกูเซ็งละแป๊บนึง เริ่มงิดละ ไอ้เหี้ยวันนั้นเปิด6 ฟองได้ถัง SP สัตว์เอ้ยแม่ง โห
วันนี้ไม่เอาอะไรเลย
เฮ้ย เหลือ100 กว่าฟองแล้ววะเอาไงดีไอ้เหี้ย ต้องมาแล้ว
ไป ไม่มาวันนี้จะมาวันไหน มาเยอะไปบวก
ครั้งสุดท้ายของกูแล้วเนี่ย GM ไข่แดงเนี่ยช่วยหน่อย เหลี่ยมโคตรเกลียดเหี้ยแม่ง ID กูไม่มีจริงมั้งเนี่ยลูกบอลเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็มาพี่
เปิดหาลูกบอลครับเปิดหาลูกบอลครับอยากใส่ครับฮัลโหล GM ใส่บวกเยอะ เปิดมา200ฟองผนึกยังไม่มาเลยเนี่ย ผนึกยังไม่มาสักอันเลยหมู
บักแน่
ไอ้เหี้ยเกินไปว่ะเจม
ไม่รักกันนะดิ
โดนล็อกยูทป่าวะเนี่ย
ของผมอะตั้งแต่โดนบงโดนแบนเปิดไม่ได้ของดีอะไรเลยผมขาดทุนที่ผ่านตอนแรก50 ฟองก็ได้แค่2 ชิ้นแล้ว
เออ ล็อกยูทป่ะเนี่ยใครทำผิดโดนล็อกยูทอะไรป่ะเนี่ย กูไม่อยากขึ้นชื่อใบบวกอ่ะเฮีย อมยิ้มมาชิ้นเดียวอ่ะเฮีย
เกลือมากเกลือเกลือเลยอะ แต่ว่าไอ้พวกแขกที่มาหลายไปอยู่ใช่ปะ
ผนึก
แต่ก็เกลือ ของแท้มันต้องมาสัก3-4 ชิ้น แผ่นจีก็ยังดี
เออไอ้เหี้ย ผนึกก็ได้ผนึก300ใบถ้าแม่งไม่ได้นี่เกินไปแล้ว อะไรวะ
มึงรู้จักแหวนจีเปล่า แหวนจีอะบอลเด้งอะไรเงี้ย
อ่ะกูอยากได้บัตรฮาเลม ถ้าเราไม่อยากได้อะไรแม่งจะได้อยากได้เว้ยบัตรฮาเลมมาหน่อยเว้ย
อ่ะ อยากได้บัตรฮาเลมอยากได้สลิงเว้ย
เออมาหน่อยเฮีย
มาเลยมาให้ครบ โอ้โหไอ้เหี้ยตามสั่ง
แม่งมาจริงไงแม่งมาจริงไง ฮาเลมมาดิสัตว์มาเยอะๆดิแน่จริงอ่ะมาเลยฮาเลมอ่ะรัวๆละ มาเลยมาเลยไม่ดูละ ได้เฮียอะไรแต่ชื่อขึ้นเองอ่ะ
เดี๋ยวผมรอดูให้ละกัน
โอ้โห
ใบบวกยังไม่คุ้ม
ใบบวก5ใบเฮีย เออพันหนึ่ง
ผนึกมาอีกหนึ่ง เหมือนดีอะ
<laughs> เฮียเหลือ72ฟอง สัตว์เริ่มซีดละ เออมุมนี้แหละย้ายซื้อมาแล้วมามุมนี้แหละได้ของดี
เลยกี่ฟองพี่
70
มันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย เชี่ยคุณวันนี้ก็แบบว่าไม่มีอะไรเลยอะปีกกำมงแดง ตอนชั่วโมงที่มาเนี่ย ผมว่าเคี่ยวแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหเกลือว่ะน้องชาย
ไอ้
เชี่ย ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
มาดิฮาเลมอ่ะไอสัตว์ฮาเลมมาเยอะๆมาดิกดเลยฮาเลมมาเยอะๆมาจริงวะ มาจริงวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่คนนั้นที่ซัมเมอร์เหรอที่เขาขายเนี่ยขายตัวผมเห็นอะใช่ปะ
ใช่พี่แก๊สไงที่อยู่ในดิสเนี่ย
เออเขาขายยกตัวเลยเหรอ
เออ
โอ้โหผมว่ามีเป็นหลายแสนนะ
โอ้ในตัวเขาประมาณเกินครึ่งล้านอ่ะ
นะ ดูของดิแต่ละอย่างอะ
วันนี้เพิ่งเอา skill บวก10มา200,000บ้านเขาอยู่บางพีเอง
จริงเหรอ
เออ
ใกล้เราจัด
เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่น่าเปิดตาเป็นหมูเลยวะ <laughs> จะได้หมดไปปล่อยแม่งไอ้เหี้ยไป สัตว์
ไปก็ชุดสุดท้ายแล้วไงไม่มีอัพเข้าไม่มีซื้อไม่อะไรทั้งสิ้นผมก็ไม่เปิดแล้วใครอะ
เออ สุดท้ายแล้ว เออพอแล้วรอใครใหม่ดีกว่า
ใครไม่ผมรอช้อนแล้วเดี๋ยวผม เดาจากสถานการณ์แล้ว
เออรอช้อนของดีกว่า
ผมคิดตลอดเลยนะว่าของฮีทแม่งต้องแพงพี่เชื่อปะ
อืม
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอะ ความเป็นจริงคือของแพงฝ่า
เท่ากับ
แต่แหวนจีความจริงมันต้องราคามันต้องตึงกว่านี้นะพี่นะ
เออ
แต่ผมว่ามันออกเยอะไง
เท่ากับวันนี้เปิดไป500ฟองแล้วเนี่ยตอน PVP 200เมื่อกี้อีก300 เหี้ย
ตอนพีพีได้แล้วนะ
ไม่ได้อะไรเลย ชื่อไม่ขึ้นเลย ได้แค่ผนึกมาอันนึงกันแตก5ใบ
ผมปีป่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย แต่ขาดทุนก็หลักพันแหละ 2-3 พันแหละมั้งเนี่ย ถ้ารวม500ฟองอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ไอ้เหี้ย20 ฟองสุดท้ายปล่อยแม่งรัวๆเลยมาไอ้สัตว์มา
แล้วไม่
ไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ยไป
เทียบก่อนนะ50ไปก็คือรู้ผลแล้วอะ
เออมันไอ้เหี้ย300ฟองมันต้องมีสักชิ้นดิเหี้ยมาแค่ไอ้เหี้ยนี่เองอมยิ้มอะไรอ่ะ ไป
ผมยิ้มขายได้อันละ2,000นะไอ้ควาย
เออ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ชื่อขึ้นไปไม่ถึง10รอบนะเว้ยพี่อ่ะ
ไม่ถึง
ไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยหมด เว้ย
ของจริงว่ะเอ้ย
เฮ้ยแหวนแซมบ้า
แต่เอามาทำไมล้านฝ่าล้านสามล้านสี่
ได้2อันเนี่ยไอ้เหี้ย อันนี้100
ล้าน300โอเค 400ดีใจมาก
400 อุ้ย2วันผมโดน20,000นะพี่เน็ตเปิดพวกเหี้ยเนี่ย เริ่มงีบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เมื่อวานก็โยกตู้ไป100M เมื่อวาน 11,000
ได้อะไรปะ
เอาหมดแล้วอ่ะ
พี่ได้อะไรปะตู้มันอะ
ไม่ได้อะไรเลย
แหวนเหวินไม่มาเลยเหรอ
เออไม่มาเลย โอ้ย
จริงๆก็ผมทำใจนะผมจะโยกวันละ2 ทีจริงๆแล้วอะ
ลองมาคำนวณตังค์ดิลองมาคำนวณตังค์ดิ
โยกวันละ 300 300 พอ เอาดี อย่าเอาอมยิ้มไปโยกนะ
คำนวณ ไม่ใช่คำนวณตังค์คำนวณตังค์
ผมก็จะเอาอมยิ้มเอ้ยพี่ไอสีแดงๆนั้นพี่มันคืออะไร
ไอ้นี่มันบั๊กเว้ยตามจริงมันต้องเป็นแร
ข้างล่างอะ
พี่รอเขาแก้
แล้วมันมาจากไหน
โยกตู้ไง เอา unique โยกได้มา ตามจริงมันต้องเป็นแร
จริงเหรอแล้วมันไม่มีนะผมไม่เห็นใครขายเลยอะ
ฮะ
มันไม่เห็นมีใครขายเลยปะ
มีคนมีไม่กี่อันเองมันเก็บไว้ไงมันรอแก้ตัดเป็นแรไง
แล้วมันแก้ status ใหม่ปะ
เออ ฝาก GM แก้ด้วยนะครับด่วนๆเลยนะครับผมร้อนตังค์แล้วนะครับ ลองคำนวณตังค์ดิอันนี้ได้มา2อันนี้400อ่ะ
400
อันนี้350
7 ใบ 35ใบบวก
750
ใบละ2 บาทอาตีกลมๆไปก่อน
240
อืม
ตอนนี้ได้ 990แล้ว990ไอ้นี่เอ้ยกูได้ถึง800ป่ะวะ
ประมาณนั้น
แต่คำนวณให้คนดูดูเลยแป๊บนึงผมแคปรูปไว้อยู่ตอนเริ่มเปิด บัตรดันใบละเท่าไหร่วะหมู
ซับอยู่ใบละหมื่นพี่ตอนนี้
ก็ตีสักใบละบาทเนาะ
ตีว่าใบละบาทใบละ1.2อะ ตีว่านั้น1,000กลมๆ800กว่าใบอะประมาณ1,000
บัตรซับพี่ไม่มีเลย
ประมาณ1,000น่ะ800อะ
เออ800 800ใบ1,100ใช่ไหม
ประมาณ1,000กลมๆตีกลม
เออบัตรดันบัตรซับคิดไปแล้วต่อไปอะไรต่อ
ๆ hotel เหรอ
โอ้
hotel ใบละ0.6 สตางค์อะประมาณ0.5 0.6อะ
เดี๋ยวดูก่อนมี
สองใบบาทอะ
เดี๋ยวดูก่อนมีอยู่ป่ะตอนแรก โอ้ตอนแรกมีอยู่300เฮีย
แล้วได้ hotel เท่าไหร่
ตอนแรกมี300ตอนนี้มี เนี่ย เฮีย590 เอง
ได้มา 200ก็ได้มา100 กว่าบาท
290เอาตีสัก150เนาะ
150ฮาเลมฮาเลมนับไหม
ไม่นับเพื่อเฮีย โรถอะโรถอะ
โรสโรสประมาณใบละ
รถพี่มีอยู่ 500ได้มา700
พัน โรสเหรอโรส โรสเท่าไหร่วะเอามาผมดูให้โรส1,200 1,200ก็ตีว่า เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
1,200เองเหรอวะ
เออ1,200เองตีว่า
เฮีย
10 ใบอ่ะ10 ใบอ่ะมันจะตกประมาณบาทสองบาทจุด1.2 1.3อ่ะ
0.5ไป0.5ใบหนึ่งอะ
ประมาณได้ปะไม่ได้
เออ
ไม่ถึง0.2อ่ะลดอ่ะ
เฮียถูกยังวะ
โลเท่าไหร่เองลด1,300 1,200 1,300เอง
ชื่อเหี้ยอะไรวะ
เอฟจุด น่ะ
1,200เหี้ย10 ใบได้12,000 10 ใบ ได้บาทหนึ่งเหรอ
ไปได้บาท
โห CX 0.2ไป
อืม
0.2 คูณ700 ใบ140 บาทไอ้เหี้ย
140 บาทใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปคิดอะไรต่อ
ใบหนึ่งร้อย
พันหนึ่งอีก100เออ
แล้วมีอะไรกัน
2,300 ตั้งร้าน อันละเท่าไหร่วะ
140,000
ตอนแรกมีอยู่9เพิ่มมา6
140,000อ่ะอันละประมาณ10 12 13 15 บาทนะตีมกลมมา
เออ 15ได้มากี่อันว่าได้มา6
ถอดแก้วก็15
แป๊บนึงนะ2 1แป๊บนึงแป๊บนึง
เปลี่ยนตัว20
ผนึกคิดไปแล้ว
เปลี่ยนตัว 20
ส่องก่อนเดี๋ยวดูส่องก่อนมีเท่าไหร่ตอนแรก ส่องตอนแรกมี5โห
สองเหรอ
ส่องอันละ8 บาท
ประมาณนั้นพี่
ได้มากี่อันวะเนี่ย26 อัน8 คูณ 26เท่ากับ
200 100 กว่าบาท
2,600เองเหรอวะไอ้เหี้ยนี่เปลี่ยนแรตอนแรกมีกี่อัน4 อันได้มา5 อัน100 2,700อันนี้ก็20ถอดแก้ว ถอดแก้วตอนแรกไม่มี ได้มา7 อันก็140 2,800หมดแล้วอ่ะ เฮ้ยบัตรนี่ไง
บัตรแดงเหรอบัตรแดงใบละ 0.5 พี่
ตอนแรกมี500ได้มา700 ใบก็350ป่ะ
ประมาณนั้น ตี350นั่นแหละ เบ็ดเสร็จเท่าไหร่
4,200
อันนี้300ใบนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ได้ 4,200เลยเหรอวะกูคิดผิดหรือเปล่าวะ
4,200ก็จะไม่ขาดอะถ้างั้นอะพี่ มันก็เท่าทุนนะใช่ปะ
300 ทุน 4,800
เออว่ะทุน4,800ก็ขาดหลักร้อยเหรอ
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ ขาดทุน
ขาดหลักร้อยจริงเหรอ
600จริงเหรอวะกูคิดผิดหรือเปล่าวะ มัน 3,000 จริงเหรอวะ
ไม่ผิดหรอก พี่ไปได้บัตรเยอะไง
โอเคขาดทุนประมาณหลักพันแหละคนดู600 พันเนี่ยแหละไม่เกินนี้หรอกประมาณนี้แหละมั้งเนาะ
อืม
โอเคครับคนดูคำนวณให้ดูแล้วนะครับกูเกลือนะครับวันนี้กูเกลือจริงนะครับ ไปแล้วไอ้เหี้ยกดไลค์ด้วย